แม่งแลบลิ้นอีกแล้ว น่ารักว่ะ แม่งลิ้นห้อยใหญ่
เลื่อนไปหอบไป
<laughs> นี่แน่ นี่แน่ เอ้ย <laughs> ติดเลย เก่งจริง โอ้ยติดติดติด อ๋อเหนื่อย
ซื้อน้ำเถอะกูร้อน
เออ
แมวก็ร้อน
ร้อนมากด้วยแลบลิ้นใหญ่เลย
ไม่ต้องมากัดนะ ดู professional ต้องใส่แบบที่มันเป็นพวกกีฬาของกีฬามันที่มันเป็น